Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอ โทร Maldives Beach เป็นทาวน์โฮมสไตล์ Modern Living Resort ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังพักผ่อนอยู่ท่ามกลางรีสอร์ทในหมู่เกาะมัลดีฟ ขนาดพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดินทางสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง บนทำเลศักยภาพ หนามแดงบางพลี ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ เอ โทร Maldives Beach โดยมุ่งหน้าไปบนถนนรามคำแหง ฝั่งขาออกไปทางมีนบุรี แล้วเลี้ยวขวาไปตามป้ายบอกทางลาดกระบัง เพื่อเข้าสู่ถนนร่มเกล้า ขับตรงไปเรื่อยๆ จนเจอทางแยก แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนกิ่งแก้ว ขับต่อไปบนถนนกิ่งแก้ว แล้วเลี้ยวขวาตามป้ายบอกทางสำโรง จากนั้นให้ขับตรงไปประมาณ สาม กิโลเมตร ทางเข้าหมู่บ้านอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ เอ โทร Maldives Beach สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management